ตอนที่เก้าสิบหก ฉันคิดว่าคงไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้น ได้ข่าวว่าผู้อาวุโสฮวา ท่านเจ้าสำนักลัทธิจะกลับมาในไม่ช้า ก่อนหน้านั้นข้าจะต้องคุยกับพยานคนที่สองให้ได้ เอ๊ะ นานี้ เพราะท่านเจ้าลัทธิกับผู้นำหลักทั้งหกพรรคไม่อยู่ ข้าจึงสามารถจัดการท่านหญิงมูได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อพวกเราพวกเขากลับมาพวกเขาจะต้องตรวจสอบข้าอย่างแน่นอน อ๋อใช่แล้ว ณ ตอนนี้ผู้อาวุโสเหลืออยู่ที่ลัทธิอยู่ประมาณสี่คน เมื่อผู้อาวุโสลำดับที่สิบเอ็ดมอบตาที่ท่านให้ไปแล้ว จึงเหลืออีกสองคน ข้าเชื่อว่าผู้อาวุโสลำดับที่เก้าน่าจะเป็นคนที่เราชักจูงได้ง่ายที่สุดนะขอรับ ไม่ เราจะไปพบผู้อาวุโสลำดับที่เก้า เมื่อสั่งมาชักหายดีแล้ว เออ ท่านตัดสินใจแล้วสินะขอรับ ถูกต้อง สถานีต่อไปเราจะต้องไปที่สำนักกระบี่พรรคหมอกมาร แนะนำตัวกันหน่อย ยอนมูฮวานผู้นำพรรคกระบี่หมอกมารและผู้อาวุโสลำดับที่สิบนั่นเอง เป็นสุภาพสตรี นางเป็นผู้อาวุโสผู้หญิงอีกหนึ่งคนนอกจากผู้อาวุโสลำดับที่สี่หรือว่าพรรคเสียงมารนั่นเอง ที่ดีดพิณแต้วแต้วแต้วล่ะครับ ถึงพรรคกระบี่หมอกมารจะถูกเรียกว่าพรรคแต่ที่จริงแล้วนางเป็นผู้ฝึกยุทธเพียงคนเดียวในพรรค และที่พักของพรรคก็ถือกันว่าถูกรักษาโดยทายาทเป็นจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น และว่ากันว่ามีเพียงสองคนในลัทธิท่านเจ้าสำนักลัทธิรับมือได้ยากเหนือจากอุปนิสัยของเขาแล้ว อีกหนึ่งคนคือผู้อาวุโสลำดับที่สิบเอ็ดฮวายุน กับผู้อาวุโสลำดับที่สิบยอนมูฮวา ผู้อาวุโสลำดับที่สิบไม่ค่อยออกจากที่พักสำนักนอกเสียจากจะมีคำสั่งจากท่านเจ้าลัทธิหรือว่าพ่อมึง และนางก็ไม่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนสักเท่าไหร่ นางจะดูแปลกๆหน่อยนึง แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ทุกๆ สองถึงสาม ปี นางจะจัดประชุมกับผู้นำพรรคกระบี่มารและพรรคมารทมิฬ เอ๊ะ ผู้นำพรรคกระบี่มารกับมารทมิฬเหรอ ใช่แล้วขอรับ พวกเขามักจะพบกันนอกปราสาท ณยอดเขาที่ไม่ค่อยไกลและก็ไม่มีคนเดินพลุกพล่าน เราพยายามส่งคนไปสอดแนม แต่ด้วยทักษะของผู้อาวุโสทั้งสาม พวกสายสืบไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะครับ การกระทำของนางน่าสงสัย แต่นางก็อยู่แต่ในที่พักเช่นนั้นท่านเจ้าลัทธิเลยเลิกสอดส่องนางตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับ นางไม่มีกลุ่มคนที่เรียกได้ว่าเป็นของนางเองหรือแม้แต่ความสำเร็จอะไร ที่โดดเด่นลำดับของนางจึงอยู่ที่ลำดับที่สิบ แต่วรยุทธ์ของนางนั้นเหนือกว่าข้านะครับมากหลายคุ้มเลยทีข้าน้อยเคยปะมือ แล้วก็เริ่มเลยครับผม ตัดมาอีกทีหนึ่งก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับผมเปิดศึกกันเลยนะฮะพัวพาพัวโจมตีแต่ว่าพระเอกตั้งรับไว้ทัน เลยสกูถอยหลังออกไป